สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoReviewHub ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ สุดจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปรีวิวเด็ดๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับกระบะตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Hilux Tarvo 2026 ที่กำลังสร้างกระแสอย่างมากในวงการรถกระบะทั่วโลกการกลับมาครั้งนี้ของ Toyota Hilux Tarvo ไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะมาพร้อมดีไซน์ใหม่ หมดจดทั้งภายนอกที่ดูแข็งแกร่งสปอร์ตและล้ำยุคกว่ารุ่นก่อนๆ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ดุดัน ไฟหน้าเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และทรงพลังฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายโฉบเฉี่ยว ช่วยเพิ่มความสปอร์ตเสริม ด้วยกันชนหน้าทรงหนาให้ความรู้สึกบึกบึนเหมาะกับสายลุยตัวถังถูกออกแบบ ให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงด้วยวัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูง ภายในห้องโดยสารของ HiluxTarvo 2026 มีการยกระดับความหรูหรา และเทคโนโลยีเต็มขั้นมา พร้อมจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังดีไซน์ใหม่ ที่รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมเพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซนกล้องมองรอบคัน และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรักการขับขี่ ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Tarvo 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดกว่า 220 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนปกติ และทางออฟโรด เป็นไปอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลังนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายทั้ง Eco Sport และออฟโรดเพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหิน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota จัดเต็ม เช่น เคยกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลน พร้อมทั้งกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจ ในทุกเส้นทาง HiluxTarvo 2026 ยังมี เทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยและ